ความคืบหน้าล่าสุด วุ่นอีกพยานอ้างชมพู่หายเช้า เห็นสดิ้งมาบอกถ้าจริง พ่อแม่ลุงรอดหมด เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมทีมข่าวอมรินทร์ลงพื้นที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอายุ 3 ขวบ โดยนางแตงโมนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าตนมั่นใจ 100% ว่าน้องชมพู่หายไปก่อนเวลา 9 นาฬิกา เพราะตนดูนาฬิกาช่วงที่น้องสดิ้งเดินผ่านหน้าบ้าน ซึ่งบ้านตนอยู่หน้าปากซอยน้องชมพู่ห่างกันแค่ 150 เมตร ย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 8 นาฬิกา เป็นช่วงที่ตนกลับมาจากจับ GPS ที่สวนยาง ตนก็ได้ยินเสียงเพลงชาติจากโทรทัศน์ ทำให้ตนจำได้แม่นว่าเป็นเวลา 8 นาฬิกา หลังจากนั้นตนก็กินข้าว และดูนาฬิกาอีกครั้ง พบว่าเป็นเวลา 8 นาฬิกาครึ่ง ซึ่งนาฬิกาของตนเดินเร็วกว่าปกติ 5 นาที คาดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเวลา 8 นาฬิกา 25 นาที ตนก็ออกไปนอนที่เปลหน้าบ้านและโทรศัพท์หาเพื่อน คุยโทรศัพท์ประมาณ 5-10 นาที ก็เห็นน้องสดิ้งเดินผ่านไปมาที่หน้าบ้านของตน เป็นช่วงที่น้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว ซึ่งน้องสดิ้งเดิน 2-3 รอบ หลังจากนั้นก็เดินผ่านเป็นรอบที่ 4 และเดินไปนานกว่า 10 นาที คาดว่าช่วงนั้นที่น้องสดิ้งเดินไปบอกป้าแตน โดยไทม์ไลน์ของนายอนามัย พ่อของน้องชมพู่วันที่ 11 พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายตัวไป มีพยานคือนางอยู่ ชาวบ้านที่ยืนยันว่าพบพ่อของน้องชมพู่อยู่ที่นาช่วงเวลา 8:30 น.ไม่ได้อยู่ที่บ้านช่วงที่น้องชมพู่หายไป ส่วนไทม์ไลน์ของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่วันที่ 11 พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายตัวไป ก็มีพยานคือป้าแตนลุงพล นางนลินที่ยืนยันได้ว่าอยู่ที่สวนด้วยกันในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 9:22 น.ซึ่งขณะนั้นกำลังวัด GPS กันที่สวน ด้านนายนรินทร์หรือน้าแต่น้าของน้องชมพู่ช่วงเวลาดังกล่าว ก็มีพยานคือนางฝนที่ยืนยันได้ว่าออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุบ้านน้องชมพู่ ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป รวมถึงน้าจุไลพร ก็มีพยานเช่นกันว่าเกี่ยวหญ้าอยู่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านน้องชมพู่ นายแต่ปามีเจ้าของร้านขายของชำที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าน้องสดิ้งกับน้องชมพู่มาซื้อน้ำเวลา 8:30 น.ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลล่าสุดของนางแตงโมที่ระบุช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 8:40 น.เห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้ว นายแต่กล่าวว่าวันที่ 11 พฤษภาคม น้องสดิ้งกับน้องชมพู่เดินมาซื้อน้ำส้มกับน้ำแข็งที่ร้านตน ส่วนช่วงเวลาขณะนั้นตนไม่ทราบแน่ชัด เพราะไม่ได้ดูนาฬิกาแต่การกะเอาว่าอยู่ราวๆ 8 โมงกว่าๆ ซึ่งมั่นใจว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาหลัง 8 โมงไปแล้ว ส่วนกรณีที่นางแตงโมระบุว่ามั่นใจเวลาเพราะดูนาฬิกาก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะเขาดูนาฬิกาแต่ตนไม่ได้ดู ส่วนน้องชมพู่จะหายไปตอนไหนนั้นตนก็ไม่ทราบ เพราะมาทราบภายหลังตอนที่แม่น้องชมพู่มาตามหาช่วงหลัง 9 โมงไปแล้ว โซเชียลข้องใจ ครอบครัวชมพู่ซื้อรถใหม่ป้ายแดง ถามหาความจริง โดยก่อนหน้านี้แม่ชมพู่เผยไม่ได้เปิดรับบริจาค มีผู้ใจบุญช่วยเหลือช่วงน้องเสีย แจงไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชาวโซเชียลข้องใจเห็นครอบครัวน้องชมพู่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงลั่น เงินแสนกว่าไม่น่าจะใช้อะไรได้มากมายขนาดนี้ อันนี้มันต้องหลายแสนแล้ว จากกรณีเรื่องการรับบริจาคเงินของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา หรือแม่ชมพู่ ผู้เป็นแม่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ที่เสียชีวิตบริเวณหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งแม่ชมพู่เองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า สำหรับเงินที่ตนได้รับช่วยเหลือนั้น อยู่ที่ประมาณ 130,000 บาท ซึ่งตนไม่ได้เปิดรับบริจาค แต่มีผู้ใจบุญจะช่วยเหลือในช่วงที่น้องชมพู่เสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นตนก็ใช้จ่ายไปส่วนหนึ่ง และไม่มีใครโอนมาช่วยเหลืออีก เงินที่มีคนช่วยเหลือนั้น ตนก็ไม่ได้ถอนออกมาใช้ทั้งหมด เพียงแต่โอนเงินจ่ายค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ส่วนคนที่บอกว่าตนได้รับเงินบริจาคถึง 30 ล้านบาท ตนก็ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ยอดเงินล่าสุด 111,887.4 บาท ซึ่งพอเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นก็ทำเอาชาวโซเชียลแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถามหาความจริง และต่างก็ตั้งข้อสงสัยถึงเงินบริจาคของน้องชมพู่ที่ล่าสุดได้มีมากถึงขนาดส่งน้องสดิ้งพี่สาวของชมพู่เข้าเรียนโรงเรียนเอกชน โดยชาวโซเชียลรายนี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่า อำมหิตจากครอบครัวสาวิตรีชีวิตน้องชมพู่แลกด้วยเงินจริงๆ 1. ซื้อโทรศัพท์ใหม่ 2. สดิ้งย้ายโรงเรียนเข้าเอกชนเทอมละเท่าไหร่ 3. ซื้อรถใหม่ MG สีแดง 4. ซื้อพ่อแม่พันหนูราคาแพงใหม่ 5. ได้เงินต่อเติมบ้านซื้อของเข้าบ้านใหม่ แม่เข้าใจนักข่าวไม่ได้ข้อมูล จากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ดังกล่าวได้โพสต์ถึงประเด็นนั้นก็มีชาวทวิตเตอร์อีกหลายคน เข้ามาตอบกลับอย่างเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ขอให้บุญที่น้องได้ทำในชาตินี้ ชดใช้หนี้กรรมกับพวกเขาให้หมด ส่วนบุญที่เหลือจากการชุบเลี้ยงส่งเสียคนในครอบครัวที่ได้มาจากการตายของน้อง ขอให้ส่งผล ให้น้องเกิดในครอบครัวที่ดี มีกินมีใช้ ไม่อด กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นขอให้คืนสนองโดยเร็ว #น้องชมพู่ รถ MG จากรูปที่มอบกุญแจ ไม่ใช่ของนางนะคะ ไม่ได้เข้าข้างสวต.แต่อยากให้กรองข่าวหน่อย เพราะทวิตไปก็มีคนเห็น คนเชื่อเยอะ MG สีแดงของนักข่าวปะคะ หรือไง เห็นจอดตั้งแต่ข่าวแรกๆแล้ว รถนะแต่เหมือนออกรถก่อนน้องหายตัวไปนะคะ ไม่ได้ออกรถหลังหายตัว หรือจะเป็นย้ายโรงเรียนเอกชนแล้วหรอคะ พอดีไม่ได้ตามข่าว ใช่ค่ะ จากชุดนักเรียนคอซอง เป็นแขนยาวไทที่คอค่ะ แบบฟอร์มเอกชนค่ะ ถ้าซื้อขนาดนี้ 130,000 ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ลบโพสต์จะดีมากค่ะ เพราะไม่ใช่ข้อมูลจริงทั้งหมด ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ทั้งเรื่องรถและเรื่องโรงเรียน ขณะที่ความคืบหน้าของคดี คือกรณีการพบเสื้อส้มซุกซ่อนอยู่ในป่า ทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่ เพราะมีพยานเคยเห็นว่า มีชายสวมเสื้อส้มอยู่กับน้องชมพู่ก่อนเสียชีวิต และพี่สาวเดินทางพบตำรวจเพื่อยืนยันว่าเสื้อตัวนี้เป็นของตัวเองแต่ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ พิสูจน์กิ่งไม้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานหมอคาดตีชมพู่ถึงสลบได้ ตาไม่เคยเห็นมาก่อน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานกิ่งไม้พันเชือกในคดีน้องชมพู่ โดยได้รายงานให้กรรมาธิการที่นายศิระเจนจาคะ ประธานกมธ.กฎหมายพาคณะลงไปตรวจสอบคดีนี้ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยไม้ไผ่ยาวประมาณ 60 เซนติเมตร มีตาข่ายสีฟ้าติดอยู่ปลายไม้ ลักษณะตาข่ายเป็นขุย ตกอยู่ที่พื้น ตีนเขาภูเหล็กไฟ โดยทางอมรินทร์ทีวีได้สอบถามชาวบ้านเผยว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคดีและใช้ตีน้องชมพู่หรือไม่ ตอบไม่ได้ แต่เป็นไม้ที่เป็นอุปกรณ์จับแมลง ด้านลุงพลเผยว่าหากจะมองว่าใช้ไม้นี้ตีน้องชมพู่ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ต้องดูว่าใกล้ศพเด็กหรือไม่ แต่จากข่าวตำรวจมาเจอไม้ด้านล่างจึงไม่ขอฟันธงต้องให้ตำรวจไปพิสูจน์ แต่ถ้าใช้ไม้นี้ตีเด็กก็น่าจะเจ็บหนักกว่าก้านมะยม ส่วนย่าของน้องอาชีที่อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่และเคยอาบน้ำให้น้องชมพู่เผยไม่เคยเห็นร่างกายน้องมีบาดแผลแปลกใจว่าทำไมศพน้องถึงมีแผลเต็มตัวหากคนร้ายใช้ไม้ที่เจ้าหน้าที่เจอตีน้องชมพู่ก็อาจจะทำให้น้องบาดเจ็บและอาจจะตายได้ ด้านตาชาญตาของน้องชมพู่เผยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นของคนร้ายไม้แบบนี้จะไปตกอะไรแถวนั้นตอนขึ้นไปหาชมพู่ก็ไม่มีใครถือไม้แบบนี้ขึ้นไปไม้แบบนี้แถวบ้านชมพู่หรือบ้านตาก็ไม่มีไม่เคยเห็นแต่ไม่มั่นใจ ว่าจะเอาไม้แบบนี้เฆี่ยนตีหลานหรือไม่ ขณะที่หมอก๊อฟเผยว่าหากใช้ไม้ดังกล่าวทำโทษโดยเปิดเสื้อเด็กขึ้นมาแล้วตีด้วยแรงเหวี่ยงของผู้ใหญ่เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดแผล เหมือนลักษณะบนแผ่นหลังของศพโดยหากใช้ไม้นี้ตีเด็กแรงๆ 1-2 ครั้งเด็กเจ็บร้องไห้ตาค้างมือกำหรือเจ็บจนสลบก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนแผลที่ขาน่าจะเป็นหญ้าโขดหินมากกว่า โซเชียลจับผิดน้องสดิ้งโกหกตั้งแต่เริ่มต้นหลังเจอพยานสำคัญหลักฐานมัดตัวแน่น จากกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบเหตุเกิดที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมกระทั่งไปพบเป็นศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดีเอ็นเอแฝง แต่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ ซึ่งล่าสุดทางโลกออนไลน์ได้พากันออกมาเผยข้อมูลพยานสำคัญอีกคนคือป้าย้อมได้ให้ข้อมูลว่าน้องสดิ้งนั้นได้ออกตามหาน้องชมพู่ก่อนเวลา 9 นาฬิกา อย่างนั้นก็แสดงว่าน้องชมพู่จะต้องหายไปก่อนเวลา 9 โมงเช้าพร้อมระบุข้อความว่าเอาแล้วป้าย้อมยืนยันสดิ้งเดินหาน้องก่อน 9 โมงเด้อยังไงจ๊ะสดิ้ง โดยประชาชนต่างได้มาแสดงความคิดเห็นกันว่า หลังจากนี้จะรู้ได้ยังไงคะว่าที่นางพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริง จับ GPS ที่สวนยางอยู่กับแม่ สาวิตรีและป้าแตนไงฮับถ้าสงสัยอีกก็ต้องสงสัยแม่สาวิตรีด้วยแล้วค่ะเพราะอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวสื่อบางช่องบางเพจจะตามหา ลุงพลช่วงก่อน 9 โมงอีกไหมเนี่ย กลัวแต่ตำรวจจะตัดทิ้งเชื่อแต่สาวิตรีละสิ จะไปเอาอะไรกับเด็กเลี้ยงแกะคะ โกหกมาตั้งแต่ต้นแบบนั้น ก็นางโพสต์ในเพจมุกดาหารขอความช่วยเหลือน้องหายเวลา 7 โมงถึง 9 โมง นี่ก็คิดว่านั่นคือเวลาจริงค่ะ เผลอๆสดิ้งคงเห็นอะไรในเหตุการณ์ด้วยซ้ำค่ะ ขอเวลาแปลอักษรย่อก่อนนะคะ เริ่มเผยออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ แสดงว่าหายหลังจากซื้อขนมใช่ไหมคะ เพราะน้ำส้มยังไม่ได้เปิดขวดด้วยซ้ำเลย เป็นหมู่บ้านที่ปั่นมากๆ ไทม์ไลน์เยอะ ยังกับมีหลายมิติ ทับซ้อนกันในหมู่บ้านเหลือเกิน โดยเรื่องราวก่อนหน้านี้หลังจากที่ลุงพลได้ทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัย เกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตน จึงประกาศตัดญาติ เรื่องราวก็เริ่มจะบานปลายเพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าว ก็มีชาวโซเชียลจำนวนมาก เกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับ และเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอน ต่อมาก็มีชาวบ้านได้มาพบผ้าสีส้มลักษณะคล้ายกับเสื้อสีส้มแถบขาว บริเวณใต้กอไผ่ใกล้กับสวนยางชาวบ้านกกอก โดยอยู่ในลักษณะซุกอยู่ใต้ขอนไม้ ใกล้กับกอไผ่นอกจากนี้ยังพบเศษผ้า คล้ายเสื้อสีขาวตกอยู่ใกล้กัน ทั้งนี้ทางด้านนางสาวิตรีและนายอนามัย วงศรีชาพ่อแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า เสื้อดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับเสื้อที่แจกกับรถไถ แต่ไม่แน่ใจว่าของใคร และมีลักษณะเก่าแล้ว จนไม่น่าจะมีใครนำมาซุกซ่อนไว้ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ซึ่งบริเวณนี้ใกล้จุดล่องน้ำ หากฤดูฝนน้ำจะไหลผ่าน แต่ช่วงที่น้องหายคือน้ำแห้ง ไม่รู้ว่าเสื้อนี้มาจากไหน ถ้าหากมีคนมาซุกไว้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ และถือว่านี่คือหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งเลยทีเดียว